จิล ได้ยินไหม ผมรู้วิธีถ่วงเวลาไอ้เวรนั่นแล้ว รีบกลับมาสถานีเร็ว
แล้วล่อให้มันไปหานายงั้นเหรอ
ไม่เป็นไร เชื่อใจผมเถอะ
นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว
จิลทางนี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ไป ไปเร็ว
มาเถอะช่างมัน
มาเถอะรีบไปจากที่นี่กัน
คาร์ลอส ฉันรู้ว่าเราเริ่มต้นกันได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ
เฮ้ย ก็คุณช่วยผมก่อนนี่ คุณต่างหากที่กล้าหาญกว่าผมเยอะ
งั้นที่สำคัญที่สุดคือพาทุกคนออกไปจากเมืองนี้ให้ได้
ใช่ แล้วคุณจะปลอดภัย
แล้วนายล่ะ
จากที่รู้มา ผมคงไม่ได้ขึ้นรถไฟเที่ยวนี้หรอก
ทำไมล่ะ
มีคำสั่งใหม่มานะ ถ้ามันจะทำให้ช่วยเมืองนี้ได้ ผมพร้อมเสมอ
โอ้ยอดเยี่ยมฝีมือคุณสมกับคำร่ำลือขึ้นรถเถอะรถไฟพร้อมจะออกเดินทางแล้วคาร์ลอสไทเลอร์พวกนายมีภารกิจใหม่นายสองคนต้องกลับเข้าไปในเมืองแล้วหาตัวนาธาเนียลบาร์
นี่คงไม่ใช่รถไฟเที่ยวสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงเมื่อชาวเมืองปลอดภัยแล้วรถไฟจะวิ่งกลับมา
ไม่เป็นไรล่วงหน้าไปก่อนเลย ผมไม่ยอมตายแล้วปล่อยให้คุณอยู่ในโลกอันโหดร้ายที่ไม่มีคาร์ลอสหรอก
โอเค
พวกนายต้องตามหาตัวนักวิทยาศาสตร์คนนี้งานวิจัยของเขาอาจจะช่วยพวกเราได้
เห็นไหมล่ะยอมรับจนได้ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง
ขอให้โชคดี ไปกันเถอะ
คุณคงไม่คิดจริงๆใช่ไหมว่านักวิชาการอย่างบาสจะยังมีชีวิตอยู่
ฉันน่ะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ ทำไมล่ะ ฮะนี่นายเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมเหรอ หรือห่วงอย่างอื่นกันล่ะ ตลกดีนะที่พวกซอมบี้โง่ๆสามารถซุ่มโจมตีหน่วยรบได้ และที่ตลกกว่านั้นคือประตูดันมาล็อกซะอีกนายคิดไหมล่ะ
นั่นอะไรอ่ะ ทำไมไอ้บ้านั่นมันยังไม่ตาย
เดี๋ยว อย่าพวกเขาตายแล้ว มาเถอะมาทางนี้
นิโคลายนี่แกจะทำอะไร
มันไม่ได้ตามฉันมานี่ <laughs>
นิโคลาย
ออกไปจากรถไฟของฉันซะไอ้ระยำเอ้ย
นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วรถไฟคงออกจากเมืองแล้วล่ะตอนนี้
ไปพร้อมกับคู่เดทของนายสินะ
ไม่หรอกเธอไม่ใช่แบบนั้น ให้ตายเธอไม่เหมือนคนอื่นเลย
เอาละตั้งใจหน่อยพ่อโรมิโอ เรามาถึงสถานีตำรวจแล้ว
นายแน่ใจเหรอ ฉันว่าเหมือนสุสานมากกว่าอีก
เฮ้ยแบรดหยุดนะ
ที่
ไม่เอานะ นี่นายก็ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ฉันเสียใจเพื่อน ไอ้เชี่ย
บ้าเอ้ยมันล็อก
นายจัดการประตู ฉันจัดการไอ้เวรนี่เอง เข้ามาเลย
ช่างมันเถอะมาเร็ว
เจ้านี่เป็นหน่วยสตาร์ส นั่นน่าจะมีประโยชน์ ตำรวจนั้นไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไม่สนเรามีงานต้องทำ ถ้าแหล่งข่าวเราถูกต้องบาสน่าจะอยู่ในออฟฟิศหน่วยสตาร์ส รีบหาหมอนั่นและพาไปสอบสวนกัน
สอบสวนเนี่ยเหรอ ฉันนึกว่านี่คือภารกิจกู้ภัย
คาร์ลอสมาดูนี่สิ ฉันเจอออฟฟิศหน่วยสตาร์แล้ว จำไว้นะ บาสกุมความลับดำมืดของอัมเบรล่าเอาไว้ เขารู้ว่าเราพยายามจะจับเขา
งั้นภารกิจค้นหาและกู้ภัยก็กลายเป็นภารกิจค้นหาและจับกุมเหรอ ก็ดี จะได้รู้เอาไว้
ฉันจะเปิดประตูเลื่อนให้นายเข้าไป
นายอยู่ที่นี่แล้วคอยดูสถานการณ์ในสถานีเอาไว้ล่ะ
ฉันจะติดต่อไปถ้าเจออะไร เฮ้ย ระวังตัวด้วยล่ะ
เออ นายด้วยนะ นั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่ฝีมือซอมบี้แน่ๆ เอาแล้วไง ทีได้ยินไหมในนี้มีตัวอะไรสักอย่างอยู่ด้วย ฉันไม่รู้มันคืออะไร
ตัวอะไรสักอย่างนั่นเหรอ โอเค ฉันจะใช้กล้องช่วยดูให้ ระวังข้างหลังด้วย
สวยแน่ๆเลยยิงตำรวจแบบนี้
คาร์ลอส ออฟฟิศหน่วยสตาร์อยู่ข้างหน้าแล้ว
รับทราบ
เจอตัวแล้วไอ้ทุเรศเอ้ย
มันเป็นของฉันแล้ว มาหาป๋ามา
คาร์ลอส ฉันเสร็จธุระแล้ว กำลังตามไปสมทบนาย
รับทราบ ให้ตายเป็นคนดังนี่มันแย่จริงเลย มาทีละตัวรับบัตรคิวด้วยเว้ย ดร.บัต
โอ้ขอบคุณพระเจ้าแกรู้ไหมว่าฉันต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะติดต่อใครได้
ไม่ต้องห่วงเราจะไปช่วยคุณแค่บอกมาว่าคุณอยู่ไหน
ฉันติดอยู่ในโรงพยาบาลบ้านี่มีพวกสัตว์ประหลาดอยู่กันเต็มไปหมดเลย ฟังนะรีบส่งหน่วยสตาร์มาด่วนพวกเขารู้ว่าต้องทำยังไง
ขอปฏิเสธครับสถานีตำรวจก็โดนบุกเหมือนกัน
งั้นก็หาวิธีสิวะ อัมเบลล่าบ้าไปแล้วพวกนั้นจะสั่งฆ่านักวิจัยทั้งหมด ฉันคือคนเดียวที่รู้วิธีสร้างวัคซีนเพื่อหยุดพวกซอมบี้นี่ เพราะงั้นแกจะมัวนั่งกุมกระเจียวในมือแก หรือส่งใครสักคนที่มีฝีมือมาพาฉันออกไปจากที่นี่
ฉันชอบไอ้หมอนี่ว่ะ
เออก็น่าจะชอบหรอก ได้ยินที่เขาพูดแล้วนี่ เราส่งตัวเขาให้บริษัทไม่ได้
เราตัดสินใจไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับมิคาเอล ฉันจะไปเช็คคอมพิวเตอร์และลองตามรอยของหมอนี่ดู คงต้องใช้เวลาสักพักลองดูรอบๆสิเผื่อนายจะใช้อะไร
ไงเป็นไงบ้าง ตกรางอ่ะ มีใครบาดเจ็บไหม
จิวเหรอ
เฮ้ยตายสิวะ เดี๋ยวว่าไงนะ จิว จิวเกิดอะไรขึ้น ตอบทีจิว ทีฉันต้องไปแล้ว
รีบไปเถอะฉันจัดการเรื่องบาสเอง
นี่ฉันรอดแค่คนเดียวงั้นเหรอ คาร์ลอส ตอบด้วย คาร์ลอส ให้ตายสิ คงอยู่นอกเขตสัญญาณ